สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับคันนี้เป็นปอร์เช เจ็ดหนึ่งแปดนะครับมาจัดชุดท่อ full set นะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานใต้ท้องรถว่า เราทำอะไรไปบ้างเป็นไงนะฮะ นี่นะครับ ชุดปลายเราใช้เป็นปลายคาร์บอนนะครับที่เราติดตั้งไปนะฮะ อันนี้เป็นหม้อสูตร EURO ARTS นะครับปรับเสียงได้แบบซุปเปอร์คาร์นะฮะ ส่วนชิ้นงานที่เราเดินสร้างแขนขึ้นมาใหม่นะครับ ชุดท่อนี้เราจะมี ตัวหลอกให้ด้วยส่วนนี้เราเดินตั้งแต่หลังโทโบนะครับ ขยายชุดคอนี่เป็นสามนิ้วนะฮะเพื่ออัตราเร่งที่โฟขึ้น ให้กำลังดีขึ้น รองรับการ remap เลยนะครับเป็น stage สองได้เลยเดี๋ยวลองไปดูผลงานเรื่องเสียงนะฮะ เสียงกับคลิปอัตราเร่งเป็นไงนะครับ
อะไรก่อน